ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Elephant Kingdom Surin อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเฟิร์นนะคะ วันนี้คำล่ากับพี่อ้อมนะคะ ติดภารกิจด่วนนะคะ ก็เลยได้มาคนเดียวนะคะ แต่ยังไงก็วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ช้างอีกเชือกหนึ่งนะคะ อ่า เป็นช้างทรงสวยนะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เขากำลังตั้งท้องเป็นเชือกที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า อ่า เป็นยังไงบ้างนะคะ อาการช่วงแม่ใกล้จะคลอดแล้ว แล้วอายุก็ครรภ์ก็อยู่ประมาณสัก สิบสี่สิบห้า เดือนแล้วนะคะ เพราะว่าช้างเนี่ยจะตั้งครรภ์อยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เดือนนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลย อ่า โอเค นี่นะคะก็ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า
ควาน
มีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรคะตน
ไอ้ควานสมบัติบุญศาสตร์ครับ
อ่า สมบัติบุญสะอาดนะคะ เป็นคุณลุงเนาะ
ครับ
เลี้ยงช้าง
เกิด
กี่เชือกแล้วคะตอนนี้
ตอนนี้มีช้างอยู่สองเชือก
สองเชือกนะคะก็อยู่ในโครงการของเราทั้งหมดไหมคะ
ครับ ทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดเลยเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกันก่อนเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ใกล้ชิด
อ่า โอเคนะคะ นี่ก็เรานะคะกลับมาอยู่ใกล้ชิดช้างเลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ อยู่บนหัวเราเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะสัมภาษณ์คุณลุงสมบัตินะคะ ว่ามีความเป็นไปเป็นมายังไง ทำไมถึงได้มาอยู่ในโครงการนี้คะ สมัยเมื่อก่อนเนี่ย คุณลุงเคยไปเร่ร่อนไหม หรือว่าเคยไปทำกิจกรรมอย่างอย่างอื่นหรือเปล่านะคะ ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในโครงการของเรานะคะ
ครับ ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีครับ ก็ตามที่ถามมานี่เคยครับผมก็เคยเอาช้างไปเดินเล่อยู่ตามต่างจังหวัด
ค่ะ
ทั่วๆไปตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เข้ามาอยู่โครงการเนาะก็ไปอยู่ตั้งแต่เริ่มเกิดมาก็จับช้างเลยครับ ก็ไปเลยครับ ก็เคยประสบการณ์ก็ตลอดรู้จักว่าอะไรเป็นอะไรก็จนกว่าจนจนได้มาอยู่ที่โครงการครับ จนจนจนคลอดลูก
Okay.
ก็คือเลี้ยงช้างนี่ตั้งแต่อายุกี่ขวบ
ตั้งแต่เกิด ตั้งแต่เริ่มออกมาเห็นเลย
อ๋อ ออกมานี่ก็
ออกจากพ่อแม่รู้จากความก็ครับ
ก็คือพ่อแม่บรรพบุรุษนี่คือเลี้ยงช้างมาตั้งแต่ก่อน
คือครับ เห็นเลยเห็นแกเอามามัดอยู่หน้าบ้านเลยตลอดเลย ไม่รู้แกเอามายังไงยังไง แต่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวไม่เคยถามจนจนโตถึงรู้ว่าอะไรเป็นยังไงอะไรยังไง
อ๋อ
ครับผม
ค่ะก็
ก็เท่าทุก
ก็มันเป็นช้างรุ่นสู่รุ่นใช่ไหมคะ
ครับครับ
แต่ตัวนี้ก็คือตั้งแต่พ่อคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ หรือว่ายังไง
ไม่ตัวนี้ก็ไอตัวที่พูดอ่ะ มันก็ต้องถ่ายทอดกันมาเรื่อยหมายความว่า สมมุติว่าเราพ่อเราเลี้ยงช้างมาตั้งแต่หลายปีแล้วเนาะพอพ่อมันแก่เราก็ถอดถอดช้างตัวนั้นออกไป ช้างตัวที่ที่ที่ไม่ที่เกิดก่อนเราพูดง่ายๆเอา
ค่ะ
ตั้งแต่พ่อเราน่ะ มันแก่มันแก่แล้วเราก็เอาออกไปแล้วเราก็เปลี่ยนตัวใหม่ เปลี่ยนตัวใหม่เข้ามา
ค่ะ
เปลี่ยนเข้ามาตัวใหม่
อ๋อ
สำหรับ ที่ถามอย่างนี้ก็เปลี่ยนกี่ตัวกี่เชือก ผมก็จะบอกตรงนี้เลยว่า ผมเปลี่ยนมาทั้งหมดสามเชือกเลยครับ
อ๋อ ก่อนที่จะมาเลี้ยง
ก่อนที่จะมาถึงถึงต้น
พัง เพชรมณี
พังเพชรมณีสามเชือกสามเชือกนะครับสามเชือกแล้วนี่ก็โอ้ถ้าพูดถึงประสบการณ์ก็ดุไม่ดุอะไรอยู่รู้รู้อย่างหมดว่าช้างตำหนิอะไรต่ออะไรนี่มีรู้จักหมด
ค่ะ
พอรู้พอพอได้ครับได้หมด
อ๋อ ค่ะ ก็เคยไปเล่มาก่อน แล้วก็เลี้ยงช้างตั้งแต่จำความได้
จำความได้
นะคะ ก็หลังจากนี้ก็ก่อนที่จะเข้าโครงการเนี่ย คุณลุงเข้ามาในช่วงไหนคะ
ประมาณประมาณแปดปีแปดปีเก้าปีนี่นะ
ตั้งแต่พศ
อันนี้มันผมจำไม่ได้นะรู้รู้แต่ว่าประมาณเก้าปีแปดเก้าปีนี่แหละ
<laughs> จำไม่ได้ อ่า
ครับ
ค่ะก็เข้ามาตั้งแต่ในยุคบุกเบิกเลย
ไม่รู้พศไหนนะเพราะว่า ครับครับ
สมัยเมื่อก่อนนี่
ยังมีไฟฟ้า
มี มีแบบนี้เลย
ถนนหนทางยังไม่มีอะไรไม่มีเจริญเป็นป่าหมด
อ๋อ เป็นป่าหมดเลย
ที่ช้างนับเชือกได้ที่ที่อยู่โครงการเรา
ตอนแรกๆที่คุณลุงเข้ามานี่มีช้างทั้งหมดกี่เชือกคะ
ประมาณไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงแปดสิบนะ
ไม่ถึงแปดสิบเลยตั้งแต่ยุคแรกๆก็โครงการเนี่ยก็จะก่อตั้งตั้งแต่ปีสองห้าหก
ครับ
อ่า สองห้าห้าสอง
จำจำได้ตอนนั้นเข้ามาอยู่ที่โครงการเขารับช้างเกิดใหม่หกเดือนเนาะ
ค่ะ
หกเดือนนั่นแหละมาอยู่มาอยู่ตอนนั้นอรไทยก็ได้หกเดือนแล้ว
อ๋อ
อืม
น้องอรไทยก็ยัง
หกเดือน
ก็อยู่ในพื้นที่ของเราด้วย แล้วก็อยู่เป็นช้างในโครงการของเราด้วยนะคะอีกเชือกหนึ่งเนาะ
ครับ ครับครับ ครับ
นะคะ ก็จะให้น้องชายเป็นคนเลี้ยงนะคะ
หลานชาย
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 นะคะ ก็คุณลุงเนี่ยก็จะเลี้ยง
แม่
แม่ของน้องอรไทย
ครับแม่เพชรมณี
นะคะชื่อแม่เพชรมณีนะคะ ตอนนี้ก็กำลังตั้งท้องอยู่ใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับ
แล้วตอนนี้ก็ได้ประมาณ
สิบเจ็ดเดือนนะ
โอ้
เจ็ดเดือน
สิบเจ็ดแล้ว
ก็ลุ้นไปด้วยกันครับประมาณเดือนมีนาเมษาหกห้าครับ
ค่ะ ก็จะมาลุ้นกันนะคะว่าจะได้เพศผู้หรือเพศเมียนะคะจะน้อง
ครับผม ครับครับมาลุ้นกัน
เป็นน้องชายหรือน้องสาวของน้องอรไทยนะคะ
<laughs>
เนาะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็นช้างเชือกที่สองใช่ไหมคะ ที่เขาคลอดมา
ครับถ้าจะถ้าตอนนี้ออกก็เชือกที่สอง
อ๋อ ตอนนี้ก็อายุประมาณ
สิบเก้า
สิบเก้าปีแล้วนะคะ ก็เป็นคุณแม่ลูกสองแล้ว
เก้า แม่ แต่ยังไม่แก่นะครับแต่ว่าเรียกคุณแม่เพราะว่าเขาได้ลูกหนึ่งแล้วเนาะ <laughs> ได้ลูกแล้วต้องเรียกแม่
นะคะทุกคน ก็ได้ลูกแล้ว นะคะ เราก็จะสังเกตนะคะว่าท้องของนางเนี่ยก็จะเริ่มใหญ่แล้วนะคะนะ
ครับ ตามตามเดือนครับตามเดือนเลย
เริ่มออกแล้ว นะคะ
นมนมก็ตามเดือนเลย
ก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนพิธีกรเลยนะคะ กินดีอยู่ดีไปหน่อยนะคะเรา
แต่แต่ช้างเชือกนี้นี่ช่วงที่เขาจะคลอดสมมติว่าเขาจะคลอดวันวันพรุ่งนี้หรือกลางคืนนี่
ค่ะ
เต้านมเขาจะตึง
อ๋อคัดเลยใช่ไหมคะ
ตึง ครับคัดไม่กินไม่กินหญ้านะไม่กินหญ้าไม่อะไร
คัดเลย
มันจะถ้าถ้าถ้ายังไม่คลอดหรือไม่มีอาการนี่เขาจะนิ่งนมเขาจะปกติเหมือนช้างปกติไม่มีอะไรค่อยไม่มีอะไรมากก็ พูดถึงเต้านมนะ
ค่ะ
มันจะตึงตึงตึงพอครบครบขวบเดือนปุ๊บมันจะตึงขึ้นมานิดนึงแล้วมันจะยุบไปอีกแล้วก็มันยุบไปแล้วก็ธรรมดาเสมอ ขึ้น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 เวลาจะออกจริง
อืม
Okay.
โอ้อย่างอย่างที่บอกตึงมาเลย
ค่ะ
แล้วจะไม่กินไม่กินหญ้าไม่กินอะไรรอเลย
อ๋อ ค่ะ เราก็จะรู้
รู้เลย
พฤติกรรมของเขาก่อนคลอด
รู้รู้แต่ว่าแต่ว่าไอ้เจ้านี้ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไง
ก็ต้องลุ้นกันต่อไป
<laughs> แต่เจ้าแรกนี่รู้รู้ว่ายังไงเป็นยังไงเจ้านี้จะเป็นยังไงไม่รู้
ค่ะ อ่าแล้วก็หลังจากที่เข้ามาอยู่ในโครงการของเราแล้วเนี่ย คุณลุงได้รับอะไรบ้างคะ จากที่โครงการ ให้มา
ครับก็ได้ที่อยู่อาศัยที่แปที่แปลงปลูกหญ้าแบ่งแปลงปลูกหญ้าให้ครับ
อ่า ค่ะ
เชือกละสี่ไร่เนาะ
ค่ะ
ที่อยู่อาศัยก็ ที่ละ ตรงที่ละไอ้สองไร่สองไร่ครับสองไร่พอดี
อืมพื้นที่ปลูก ปลูกบ้านอาศัยนะคะก็จะอยู่เป็นครอบครัวเลย
ปลูกบ้านปลูกบ้านที่ที่อยู่อาศัย ครับครับ
นะคะ ก็คุณ คุณ อ่า คุณแม่บ้านควานช้างก็จะมาอยู่ด้วยแล้วก็
ครับผม
อ่า แล้วก็มีครอบครัว
ครับ
มาอยู่ด้วยนะคะ ก็มีพื้นที่ปลูกหญ้าให้นะคะจำนวนสี่ไร่แล้วก็จะมีพื้นที่ปลูกบ้านอาศัยอีกสองไร่นะคะแล้วก็จะได้สวัสดิการโดยจะมีคุณหมอ
ครับ ครับผม ครับผม
คุณหมอรักษาฟรีนะคะที่ช้างที่อยู่ในโครงการนะคะ
ครับ
ก็ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ก็ สามารถโทรเรียกคุณหมอได้เลยนะคะ ถ้าอาการ หนักเริ่มเริ่มแย่ลงเนี่ย ก็สามารถเข้ารับที่สถานพยาบาลของเราได้นะคะ อ่า แล้วก็หลังจากนี้ก็ อ่า คุณลุงก็ ดูแลช้างไปนะคะ แล้วก็ เราก็จะ อ่า อำนวยความสะดวกเรื่อยๆ ทั้ง อ่า การบริการต่างๆ การ ให้ อ่า บางทีก็อาจจะมีการจัดประชุมควานช้างเนาะนะคะ ก็เพื่อที่จะ ประชุมทุกๆเดือน แล้วก็จะมีการจัดประชุมประจำเดือนด้วยนะคะ
Okay.
โอเคนะคะ นี่ก็เดี๋ยวจะพามาดูช้างนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าช้างเชือกเนี่ยจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ แล้วก็แข็งแรงนะคะ ไม่เคยเจ็บไข้ล้มป่วยเลยใช่ไหมคุณลุง
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลยนะคะ แล้วก็เชื่องมากนะคะ
ครับครับ
ติด
นอดนอดท้องได้ทีละสิบยี่สิบเลยสบาย
<laughs> อ่า ติดคนด้วย
ครับครับถ้ามีอาหารกินโอ้ติดทุกคน
<laughs>
เด็กๆก็ยิ่งชอบ
สามารถ อ่า คนอื่นพวกนักท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถ
ได้
ใกล้ชิดได้
ได้ได้
นะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็คือช้างที่กินอยู่คือต้นอะไรคะตอนนี้
อันนี้ใบข่อยครับต้นข่อย
ต้นข่อย
ต้นข่อยครับ
ช่วยในเรื่องอะไรคะ
อันนี้เขาจะช่วยให้ กระตุ้นร่างกายที่ให้สมบูรณ์คือไม่มีโรคมีภัยอะไรตัวนี้นี่มันจะเป็นมันเป็นมันเป็นยางนะครับ มันจะเป็นยางเหมือนต้นต้นต้นโพ
อ๋อสามารถกินได้ทั้งต้นไหมคะ หรือว่ากินได้แค่ใบ
กินกินได้กินกินได้ทั้งลำเลยครับเนี่ยลำนี้แต่ต้นต้นที่ไม่กินก็ไม่กินนะ ถ้าใบหยาบๆอย่างนี้นี่กินแต่ถ้าใบออกใหม่ๆนี่จะไม่กินจะไม่กินลำครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ถ้าเป็นใบอ่อนๆหน่อยจะไม่กิน
ครับแต่แต่ตัวนี้เขากินตัวนี้นี่เขาจะกินน้ำดี
อ๋อ
กินน้ำดีแล้วก็เป็นเป็นยาด้วยเป็นยาที่ถ้าช้างท้องไม่ดีอะไรอะไรตัวนี้ดี
ค่ะ ช่วยในรักษา
แต่ถ้าเป็นอันนี้อันนี้จะเป็น ต้นต้นถอนนะครับไปภาษาอีสานเขาเรียกว่าต้นถอนครับแต่ว่าภาษาไทยนี่จะเป็นต้นทึกหรือต้นอะไรไม่รู้เนาะ
ต้นทอน ค่ะ
เนี่ย แต่อันนี้ถามว่ากินน้ำหรือว่าอะไรแบบไหนกินกินเพื่ออะไร
ค่ะ
สำหรับต้นต้นถอนต้นนี้นี่ กินแล้วเขาจะกินน้ำดีครับมันจะแก้มันจะกินแล้วมันถ้ากินมากไม่ได้บางเชือกมันจะร้อนในนะตัวนี้ ร้อนร้อนร้อนในร้อนท้อง แต่กินแล้วเนี่ยกินน้ำกินน้ำดีมากเลยเนี่ยกินน้ำดีกินดีแล้วก็
ค่ะ โอเค
ท้องก็ดีด้วยท้องมันจะได้โล่งระบายท้องได้ดีสำหรับตัวนี้นะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้
เนี่ยต้นเล็กๆครับ
เกี่ยวกับยาสมุนไพร
เป็นยาสมุนไพรกับยา
นะคะ
ช้างช้างที่ผมเลี้ยงนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรนะผมให้กินทุกอย่างเลยที่เขากินเขาที่เขาเกิดมากินเป็น ถ้าผมพอหาได้แต่ถ้าพอผมหาไม่ได้ผมก็ตามมีตามเกิด ครับผมแต่ถ้าหาได้ก็ อย่างนี้แหละครับ กินพูดง่ายๆว่าคนเรากินครบห้าหมู่เนาะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับครบเหมือนกัน
ค่ะ ช้างก็ต้องครบเหมือนกันเนาะ
ครับผมก็กินเหมือนกันต้องพยายามหาเพราะว่าความสมบูรณ์ถ้าเราเลี้ยงดีเขาก็อยู่กับเรานาน ครับผมถ้าเราเลี้ยงดีเขาก็อยู่กับเรานาน เขาก็เหมือนคนเรานั่นแหละครับเหมือนวัวเหมือนควายเหมือนสัตว์ทั่วไปครับถ้าเราหา
Okay.
หาให้กินอย่างเดียวเขาก็กินอย่างเดียวเขาไม่รู้จะพูด
ใช่ค่ะ
อันนี้เราต้องวิ่งต้องหาเปลี่ยนสับหญ้าอ่อนมั่งนี่หญ้าที่ไปตัดเกี่ยวเป็นเพชรเป็นหญ้าเพชรหญ้าอะไรเพชรก็เพิ่งกินหมดเมื่อวานนี่ครับไปตัดมาจากสนามบิน แถวแถวนี้ไม่มีเราต้องเดินทางไปไกลเรื่อยๆครับเพราะว่าช้างเดี๋ยวนี้
อ๋อ
โอ้โห <laughs> ตั้งแต่โควิดหรืออะไรเนี่ย ช้างมาเต็มเลยครับเต็มโครงการเลยเต็มเต็มที่อยู่ตรงตรงนี้เลยบ้านบ้านตะกลางนี่ตำบลกระโปนี่เยอะเลยเยอะ
ค่ะก็ อ่า ช่วงนี้ก็มีสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดเนาะ
ครับผม
ก็มีการจัดการยังไงคะช่วงนี้
อย่างเฉพาะช้างนี่เฉพาะขวานครับ
แย่ไหมหรือ ก็ทั้งช้างและทั้งควานค่ะ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับ <laughs> ย่ำแย่มากเลยครับก็อย่างที่เห็นครับเนี่ย
<chuckles>
ก็ ผมก็ save ตัวเองจะไม่ว่าจะจะเดินทางกลับบ้านหรือว่าไปซื้ออะไรทำอะไรก็ต้องบอกคนในครอบครัวว่าทำยังไงอะไรยังไงเฉพาะช้างนี่
ค่ะต้อง save ตัวเองไว้
ก็ยังว่าความภูมิต้านทานของเขานี่อันนี้มันเลยสิบหกปีแล้ว
ค่ะ
เลยสิบหกปีไวรัสเริ่มอะไรนี่จะไม่ไม่ไม่นี่แล้วแต่เราก็ไม่ประมาทครับ
ค่ะ
แต่ควานนี้ save ตัวเองตลอดครับอย่างอย่างที่เห็นครับเนี่ย
แล้วก็ต้องสวมหน้ากากอนามัย
ปิด สวมหน้ากากแมสครับผมเพื่อเพื่อเราเราเขาเดินไปหาคนอื่นเขาคิดว่าเอ๊ะอันนี้มาจากไหนเราเขาก็กลัวเหมือนกัน ไอเราจะไปหาเขาเราก็กลัวเขาเหมือนกัน จะไปบ้านนู้นบ้านนี้ก็ไม่เหมือนแต่ก่อนครับผม
ค่ะ ก็
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเกลียดรังเกียจกันหรืออะไร แต่มันยังไงล่ะโรคมันระบาดมาก เพราะว่า
ใช่ค่ะ
คนในเมืองเขาเขาออกมาอยู่บ้านนอก หรือเขากลับบ้านภูมิลำเนานี่ก็ คนที่ติดแล้วนะเยอะถึงถึงนี่แล้วถึงนี่แล้วระบาดถึงนี่แล้ว แต่เราก็ต้อง save ตัวเองครับ เพราะว่าจากจากคนที่ป่วยก็ประมาณกิโลเดียวเองเนาะกิโลเดียวจากที่อยู่เรา <laughs> แล้วก็อีกสิ่งแวดล้อมแต่แต่ละหมู่บ้านมันก็บางคนก็กลับมาก็เห็นแก่ตัวมั่งก็ไม่กักตัวไม่อะไร เราก็ต้องระวังครับ เพราะว่า
ค่ะเราต้อง save ตัวเองในช่วงนี้นะคะก็
ครับ ครับครับ
อ่า ถึงคนที่กลับมาจากกรุงเทพที่ไม่กักตัวเราก็ต้อง save ตัวเองไว้
ครับครับ save ตัวเองครับ
ค่ะ นะคะ
Okay.
ก็หลัง อ่า ช่วงท้ายแล้วมีอะไรจะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในช่วงกักตัวไหมคะ
ครับผม ครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนทุกท่านที่กำลังรับชมรับดูอยู่ช่องไอทางไอ้นี่ของเรานะครับก็ขอให้รักษาสุขภาพร่างกายให้ได้ให้ดีครับ
Elephant Kingdom สุรินทร์นะคะ
ให้ปลอดปราศจากโรคภัยไอ้โควิดนี้ให้ได้ รักษาตัวให้ดีๆครับ เพราะว่าช่วงนี้มันมาแรงมากครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางกับผมก็ขอฝากช่องเล็กๆครับทางช่องพังเพชรมณีเนาะที่กำลังเปิดยังไม่ได้ถึงห้าเดือนเลยครับ ผมก็ยังไม่มีพ่อพ่อแม่แม่หรือว่าประชาชนทุกคนทุกท่านที่ยังมองไม่เห็น ก็ขอก็ sub ยังเราก็ยังผู้ติดตามยังไม่ถึงสามร้อยเลยครับ
อืม
ก็ขอฝากช่องเล็กๆด้วยครับ ช่องพังเพชรมณีครับ ผมครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ